Pordee Enough
ไปเลี้ยงไหมลองเลี้ยงดูไหม
โอ้ตกใจหมดเลยเมื่อกี้
<laughs>
มาดูเจ้าหนอนน้อยกัน
ดูซิดู
ฮัลโหลเธอมาดูผีเสื้อ ฮัลโหลใช่แล้วอันนี้เป็นอะไร
เขาเป็น นั่นน่ะสิ
ต้องลองดูถ้าสมมติเอามันอยู่ในนี้ได้ไหมนะคะแล้วก็หาอาหาร
ไม่ได้หรอ
เห็นอันนี้ มันน่าจะเป็นน้ำเนี่ยค่ะ เฮ้ยตอนนี้
เฮ้ยมันเป็นผีเสื้อแล้ว เป็นฤกษ์งามยามดีที่เราจะได้เลี้ยงน้องหนอนผีเสื้ออีกทีนะคะพอดีว่าวันนั้นเราไปบ้านปู่ย่ากันแล้วก็ไปดูที่ต้นพุทธเอ๊ะ หนอนมาหรือยังนะเห็นมีทุกปีเราก็เลยไปดูกันแล้วปรากฏว่าเราเจอน้องหนอนจ้าน้องหนอนอวบอ้วนมากเลยใช่ไหมคะพอดี
ใช่ค่ะตัวน้องแบบดึกดึงอ้วนๆเลยอะค่ะ
ใช่เราเจอ2ตัวนี้เราเจอแล้วเราก็ตัดไว้ก่อนแล้วนี่เราก็ย้อนไปของเมื่อปีกว่าๆ2ปีที่แล้วที่พอดีเคยเลี้ยง
คือเมื่อก่อนก็คือเราเลี้ยงเยอะมากนะคะใครแบบ
ไม่ชอบอ่ะใช่
กลัวไม่ชอบอะก็
คือไม่ต้องดูเลยค่ะ
ใช่ค่ะตัดออกไปเลยตัดเลื่อนไปเลยนะคะ
ตอนนั้นเราเลี้ยงเยอะมากดูสิน้องเป็นกองมหึมาแล้วนี่น้องเขาจะเริ่มเป็นน้องจะเป็นดักแด้
ใช่ค่ะ ใช่เลยตอินนั้นก็คือเราเลี้ยงเยอะมากเลยอะค่ะ
ดูสิดูส น่ากินไหมคะ
อืม
<laughs> ตอนนั้นเราเลี้ยงเยอะมากจริงๆคือมันมีให้จับเยอะมากแต่คือตอนนี้เราเจอแค่2ตัวเองเราก็โอเคเอามาเลี้ยงน้อง2ตัวก็พอ
ใช่ค่ะ นี่หน้าอะไรเนี่ยคะหน้าฝนหรือว่าหน้าอะไรเนี่ย
ยังไม่ฝนเลยเขานี่เห็นไหมน้องเป็นผีเสื้อแล้ว
ก็คือเวลา เมื่อก่อนอะค่ะ ก็คือเวลามันเป็นผีเสื้อค่ะคือมันเป็นเยอะมากเลยอะค่ะ
ใช่น้อง
คือเป็นทีเดียวเป็นหลายๆตัวเลยอะ
ใช่น้องก็ทยอยเป็นเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าปีนี้เราจะเลี้ยงได้ไหมโอ้โหกล้องถึงก็ไม่โฟกัสเลยนะคะ
ไหม
นี่พอดีจะเอาไปเลี้ยงไหมลองเลี้ยงดูไหม
ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ ตัวไปตัดอันนี้ให้น้องกินก่อนนะคะ
<laughs>
ไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้วันที่2แล้วหนอนจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
ไปดูดิคะผ่านมา1คืนน้องหนีไปหรือยังอะ
ไม่รู้เลยอะค่ะ
น้องเขาแหวกตะกร้าหนีไปแล้วหรือเปล่าคะ
น้องเขาน่าจะออกไม่ได้นะคะรูมันเล็กอะค่ะเพราะน้องตัวอ้วนมาก
ไปดูกันปะ ไปดูกันไปดูกัน ไปดูกันไปดูกัน เจอน้องตาแดนอ้าว
มีตัวเดียวนี่ค่ะแม่
อีกตัวไปไหนอีกตัวนึงไปไหน
ลองหา แม่ ลองหาอีกตัวหนึ่งให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ไอ้นะหลบอยู่ไหนหรือเปล่า ไม่มีมีแต่อึ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ตัวนี้มันกำลังจะกลายเป็นดักแด้แล้วเหรอคะเนี่ย
เขาจะเข้าจำศีลเป็นดักแด้แล้วเห็นไหมตัวสีเขียวกับสีน้ำตาล
แต่ทำไมมันนิ่งจังอะคะ
ดำๆ ถ้าเขาเป็นดักแด้เขาก็จะไม่กินอะไรแล้วค่ะเขาจะไม่กินใบไม้แล้วเขาจะจำศีลพร้อมแตกตัวเป็น หนอนผีเสื้อ พอดีเคยเลี้ยงแล้วจำได้ไหม
ใช่ค่ะจำได้
ตอนนั้นเลี้ยงเป็นแบบเยอะมาก
ว่าแต่ตอนนั้นเราเลี้ยงไว้หน้าบ้านนะคะ
<laughs> ตอนนี้เลี้ยงตรงนี้แล้วค่ะน้องเขามี2ตัว ตอนนั้นเลี้ยงแบบเยอะมากเลยเนาะ
แม่ค่ะ แม่แล้วน้องเขาจะยังจะกินอยู่ไหมเหรอคะ
ถ้าสีเขียวอยู่ก็ยังกินค่ะแต่ถ้าเขาเข้าไปเป็นแบบนี้ละ เนี่ย เขาก็จะไม่ค่อยจะกินแล้วนะเดี๋ยวก็ตัวก็จะแข็งขึ้น นี่เรามาดูกันนะคะ
ไปดูวันต่อไปกันเลยนะคะพอดีจะไป ที่ไหนสักที่ค่ะ มาดูเจ้าหนอนน้อยกันค่ะ
ดูสิดูสิ ว้าย
ว้ายสองตัวเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ
ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลแล้วตัวนี้กำลังกลายร่าง โอเคเขาก็จะไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่แล้วช่วงนี้เดี๋ยวเรารอดูกันดีเลยเนาะดีเราจะไม่อยู่ บอกน้องอย่างนี้มานะคะ
ภาพนี้ไอ บ๊ายบายที่ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเมื่อวานนะคะเราไปค้างต่างจังหวัดมาแต่วันนี้เรากลับมาแล้วมาดูกันว่าไม่ได้ดูวันหนึ่งน้องหนอนจะเป็นยังไงบ้าง
เป็นอุ้ยเขาจะลอกคราบเหรอ เขาเป็นอะไร อีกตัวหนึ่งล่ะ
นี่ไง
อ๋อไม่เห็นขอโทษทีค่ะ
มันเป็นสี แม่ลองจับมันสิ
โอ้ยตัวนี้เขาเป็นเหมือนเธอเขาดักแด้ตอนนั้นเขาเป็น
ใช่แล้วอันนี้เป็นอะไร
นั่นน่ะสิ
แม่ลองดูมัน
เขากระดึบกระดึบอยู่นะ
หรือมันกลับด้านค่ะ
ตัวนี้เขาเป็นดักแด้
แม่ลองจับ
เขาเป็นแข็งแข็งแล้ว
แม่ลองจับตัวนี้ขึ้นเลยค่ะ
เขาลอกคราบเขาลอกคราบอุ้ยไม่โฟกัสเลยเขาลอกคราบแล้วเห็นไหม แต่เขาก็จะกลายเป็นผีเสื้อแล้วนะอีกไม่กี่วันนี้สองตัวนี้เขามี วิวัฒนาการพัฒนาไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เขาน้องเขาเพิ่งเป็นแบบเข้าดักแด้
เพราะว่าน้อง
เพิ่มแบบจะแข็งแข็ง
เขาน่าจะมาก่อน
ตัวนั้นเขาลอกคราบแล้วเนี่ยเขาลอกคราบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
แล้ววันต่อไปมันจะเป็นสีแบบนี้อยู่ไหม
มันจะกลายเป็นผีเสื้ออีกไม่กี่วันแล้วนะนอนผีเสื้อเรา
ไม่ค่ะ วันนี้เรามาดูกันเลยค่ะว่าหนอนน้อยของเราจะเป็นยังไงกันบ้าง เป็นดักแด้ทั้งสองตัวแล้วค่ะ ติ๊ก ติ๊กติ๊กติ๊ก
จับเบาๆจับเบาๆน้องเขาดุกดิกได้อยู่
ยุย
แต่เขาเบาๆสิคะ น้องเขาจะกระดุกกระดิกอะไรตัวหนึ่งเหรอคะ รอวันเขาเป็นผีเสื้อนะคะอาจจะใช้เวลาหลายวันหน่อย
ถ้าสมมุติมันเป็นผีเสื้อแล้วมันอาจจะบินออกมานอกบ้านเราก็ได้นะคะอาจจะเป็น
มันก็อยู่
ฉากเด็ดเลยนะคะ
ในตะกร้าอยู่แล้วพอเขาออกมาแล้วก็เขาปล่อยออกไปข้างนอกให้เขา
ไม่ใช่ค่ะเราเปิดมันอาจจะพุ่งบินออกมาก็ได้นะคะ
โอ้น้องเขาไม่พุ่งขนาดนั้นก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็จับเขาไปปล่อยได้ดี น้องเขาอาจจะต้องใช้เวลาหลายวันในการ
แต่ว่าหนู
กลายร่าง
เลี้ยงมันแต่ว่าอยากให้มันมาเกาะมือ เหมือนนกแก้วตอนนั้นที่มันเกาะป้าค่ะ
<laughs> อันนี้เราก็ต้องพอเราเลี้ยงเราก็ได้ฝึกนะคะเลี้ยงเขามาแล้วก็ลองตัดใจปล่อยเขาไปคืนสู่ธรรมชาติโอเค
ถ้าสมมติเอามันอยู่ในนี้ได้ไหมล่ะคะแล้วก็หาอาหารให้
ทำได้ไหมคะ ไม่ได้หรอกเป็นการทรมานเขาเปล่าๆหรือไหมคะ
ค่ะ เพราะว่าเขาต้องอยู่ตามธรรมชาติใช่ไหม
ใช่ถ้าเราโดนไปขังบ้างอะ โอเคไหม
ไม่ค่ะงั้นเราลองไปดูวันต่อไปกันเลยนะคะว่ามันจะเป็นผีเสื้อหรือยัง
โอเค
วันนี้วันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ว่าวันนี้เราออกมาเราก็เห็นอันนี้
มันเป็น
มันน่าจะเป็นน้ำเนี่ยค่ะเพราะตรงนี้มันก็
ไหนลองเปิดน้องดูสิคะ
ลองเปิดดูกันเลย เฮ้ยตอนนี้
เฮ้ยมันเป็นผีเสื้อแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยจริง
น้องเป็นผีเสื้อแล้วค่ะ
เป็นแล้วหนึ่งเป็นแล้วหนึ่งตัวจริงเห็นไหม
มันลอกคราบออกมาแล้วเลยเป็นสีขาวๆออกมาไงคะ
ใช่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  เอ้ยน้องเป็นผีเสื้อแล้ว เดี๋ยวแล้วเดี๋ยววันนี้ที่เอาไปปล่อยหนึ่งตัวมันจะมีน้ำคราบน้ำขาวๆเนี่ยเนาะ
เยี่ยมมาก แต่ละมันลอกคราบออกมา
ผีเสื้อมาเกาะฉันสิทำไมมันไม่ลุกอะคะ
มันไม่รู้
มันยังบินไม่ค่อยเป็นเดี๋ยวต้องให้มันบิน
ผีเสื้อกลางคืนใช่ไหมไม่ผีเสื้อกลางคืน
ใช่เขาบอกว่าเป็นผีเสื้อกลางคืนนะอย่างเงี้ย
นี่สำเร็จด้วยเดี๋ยววันนี้เอาน้องไปปล่อยไหมคะหนึ่งตัว
ค่ะไม่รู้ว่าจับน้องเราจะเป็นยังไง
เดี๋ยวมาดูกัน
นี่ค่ะตอนนี้เราก็จะทำการปล่อยน้องนะคะ ขอบคุณเจ้านะที่ให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ไปสิ
จับน้องออกมาเลยเลย
ไม่ไปอ่ะ เธอไม่ไปล่ะ
นี่ไงพอดีจับน้องได้ อู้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 
น้องกลัวน้องไม่ยอมออกแล้วอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไปแล้ว
ไปไหนละไปไหนละ
นี่ไง
เห็นนู่นแล้วอยู่ตรงนู้น
น้องก็อยู่ นี่คือเปลือกของน้องเขาอะค่ะตอนแรกอะหนูก็นะ
มันไม่โฟกัสด้วย
ตอนแรกหนูก็รู้หนูคิดว่าหนูรู้แล้วอะเพราะว่า หนู
กรวงเลยเนาะ
เห็นมันไอเนี่ยค่ะ หนูเห็นมันเปิดแล้วแบบนี้
แต่น้องอีกคนนึงยังอยู่
แล้วก็อีกตัวมันก็น้องก็ยังอยู่เหมือนแบบนี้แต่น้องเริ่มแข็งๆแล้วนะเนี่ย
ยัง
อุ้ย
นี่ไง เนี่ยน้องใกล้แล้วน้องเขาตามมาไงคะเขาช้ากว่านิดนึงแต่เขาก็ใกล้แล้ว
เปลือกน้องเริ่มนิ่มๆแล้วอะค่ะ
โอเคเราปล่อยน้องเลยปล่อย
เนี่ยน้องเป็น
โอเค
แบบ
โอเคเราปล่อยเขาไว้เราไม่รบกวนเขาละเดี๋ยวน่าจะพรุ่งนี้มะรืนนี้น้องก็น่าจะกลายเป็นผีเสื้อตามเพื่อนไปแล้
ใช่ค่ะ
ว
อย่าลืมดูต่อนะคะว่าน้องจะเป็นยังไงบ้างแต่ว่าวันนี้เราก็เจออันนี้ค่ะ ดูสิน้องเป็นยัง อุ้ยมันเกาะตรงนี้อยู่อะค่ะแม่
โอ้ยเป็นผีเสื้อแล้วอ่ะตัวนึงจริงด้วยเขาตามกันมาวันเดียวเลยเนาะ
ใช่ค่ะแต่
โอ้เดี๋ยววันนี้พอดีพาไปปล่อยตรงนู่นเลยดีกว่าคราวนี้ไปปล่อยตรงข้างหลังนู่นเลยดีกว่าเนาะ
ว่าทำไมน้องติดตรงเนี้ย
น้องเป็นค้างคาว แต่ปิดน้องเราไปก่อนปิดเบาๆลูก โอ้ยน้องแตกตัวอีกแล้วเพราะเราเจออีกแล้ว <laughs> โอ้ยน้องเขาตามกันมาติดๆเลยเนาะมาดีใจไหมอ่ะ
ปล่อยน้องตัวสุดท้ายกันเลยนะคะ
จับน้องออกมาเลย
มานี่เลย โอ้โหกระดิกไปไหนเอา
สองมือเลยสองมือ
ไม่ให้จับเหรอ โอ้
<laughs> น้องดิ้นเหมือนเดิม
น้องเขาก็ดิ้น นะคะ
น่ารักเนาะ
มาเน่ มาเน่
น้องบินไปแล้ว
นี่
ไปไหนแล้ว
ไปตรง น่าจะไปตรงเก้าอี้นะ
ไปแล้ว บ๊ายบายนะ
ตอนนี้คือน้องก็ขึ้นไปอยู่ตรงนั้นแล้วค่ะ
ต้องตึกแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
บ๊ายบาย